แล้วนะครับทักทายกันหน่อยเร็ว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  วันนี้ไม่แกะกาชาปองนะ เพราะว่าน่าจะเบื่อกันแล้วนะครับ ใครเข้ามาแล้วบ้าง เหรอเหรอวันนี้เรามาดูนี่ดีกว่าครับ การ์ดพลังโปเกมอนป่ะ นี่ โหลโหลใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์นิดนึงครับไหนดูสิ สวัสดีครับทั้งเจ็ดคนด้วยนะครับนี่ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ใครเข้ามาแล้วบ้างครับทักกันหน่อยเร็วๆรอเพื่อนๆก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะ รีวิวอะไรคะแป๊บหนึ่ง ขออ่านก่อน รีวิวนี่เลยเขาเขียนว่าการ์ดพลังโปเกมอนนะครับอ่ะให้ดูหน้ากล่องก่อน มีตัวอะไรบ้างไหนเมนมาบอกหน่อยสิ สวัสดีครับผมรอฟเองอะสวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้โอ้สวัสดีทั้งยี่สิบสามคนด้วยใครเข้ามาแล้วนะครับอยากคุยกับพี่นิกพิมพ์ข้อความที่อยากคุยเลยนะครับตามด้วยชื่อเล่นของตัวเองนะครับเราจะได้มาคุยกันเนอะ พี่โขกดีคืออะไรอ่ะสวัสดีใครเข้ามาคนแรกเดี๋ยวต้องทักก่อน สวัสดีครับสวัสดีพี่รีวิวอะไรก็รีวิวเนี่ยครับเขาเขียนไว้ว่าการ์ดพลังโปเกมอนนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูน่าจะเคยเห็นไปแล้วก่อนหน้านี้ที่มันเป็นเหรียญพลังกระดาษนะครับเนื้อมันจะเป็นกระดาษกระดาษหน่อยเนาะ ว่างๆเราก็มาแกะกันละกัน สวัสดีวันศุกร์ด้วยนะครับน้องอะไรเนี่ย บอกว่ารอตั้งนานแล้ว น้องอ้อมบอกไม่ค่อยดูไลฟ์สดเลยไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวเจอกันช่วงนี้ปิดเทอมเนาะ พี่ซื้อจากไหนซื้อจากร้านขายขนมเนี่ยแหละ ตามหน้าโรงเรียนน่าจะมีนะครับ อ่าน่าจะ เข้ามากันเยอะแล้วนะครับยี่สิบสามคนใครเข้ามาแล้วทั้งยี่สิบสามคนที่กำลังดูพี่นิกอยู่ฝากกดไลค์นิดนึงด้านล่างมีปุ่มไลค์กดไลค์ให้นิดนึงนะครับอ่ะวันนี้รีวิวในส่วนของที่เป็น การ์ดพลังโปเกมอนนะครับก็เดี๋ยวเราแกะไปพร้อมๆกันเลยเดี๋ยวรอเพื่อนๆอีกแป๊บหนึ่งแล้วกัน น้องเกมชนะอะไรเนี่ยน้องเกมชนายใช่ไหม สวัสดีครับสวัสดี พี่จำหนูได้ไหมชื่ออะไรล่ะพิมพ์บอกด้วยกล่องละห้าบาทใช่ใช่กล่องละห้าบาทครับน้องเบส กดแล้วขอบคุณมากอ่ะโอเคถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาแกะพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นยังไงเริ่มกันที่กล่องแรกใครที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปย้อนหลังนะครับเริ่มดูจากนาทีนี้ได้เลยนะครับอ่ะพร้อมแล้วคุณดูกันเลย ตัวกล่องก็ปกติใครยังไม่เคยดูนะครับพี่นิกเคยรีวิวไปแล้วนะของแบบสไตล์เนี้ย search ว่ารีวิวขนมโปเกมอนก็น่าจะเจอนะครับนี่นี่นี่เป็นการ์ดแบบนี้ ข้างในไม่มีอะไรนะครับให้ดูให้ดู พอเปิดมาเราก็จะได้เป็นการ์ดพลังแบบนี้รอบที่แล้วเหมือนจะเป็นเหรียญเหลี่ยมๆนะครับอันนี้มาเป็นแบบว่า อ่า เป็นแบบสี่เหลี่ยมเหมือนการ์ดพลังเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมเห็นไหมนี่ตัวโปรดใครๆหลายๆคนเลยนะครับสวัสดีทั้งสามสิบเอ็ดคนด้วยใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้พี่นิกหน่อยนะครับ นี่ตัวอะไรไหนบอกสิ เกคงะใช่ไหมนี่ครับ หลักๆก็จะมาจากโปเกมอน XY นั่นแหละฮะ นี่ครับได้ตัวนี้ซ้ำอีกแล้ว ได้ซ้ำด้วยมีใครอยากได้ไหม นี่ครับ ฟึบกล่องที่หนึ่งได้อะไรบ้างดูนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็พูดคุยกันได้นะครับ พิมพ์ชื่อของตัวเองเว้นวรรคตามด้วยชื่อเล่นแล้วก็ข้อความที่อยากคุยเนอะนี่ นี่กล่องแรกครับ มาถึงเราก็ซ้ำกันไปแล้ว มีหมายเลขบอกด้วยนะครับ แสดงว่ามีหลายอันแน่เลย ขนาดก็กำลังดีเลยครับพอเทียบกับฝ่ามือ โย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  ใหญ่ดีเหมือนกันนะเนี่ย นี่ครับ ด้านหลังมันจะเขียน Pokemon go ซึ่งเอ่อโปเกมอน go ตอนนี้ก็อย่าไปพูดถึงมันเลยนะครับ ว่าสถานการณ์เป็นยังไงกันบ้าง เล่นใน Nintendo ดีกว่า อ่ะ กล่องแรกได้สี่ใบนะครับ ได้อันนี้ แล้วก็มีอันนึงที่มันเหมือนจะเป็นคูปองนะครับ เอาไว้ง้อคนใช่ไหม ดีกันนะนะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูกันที่กล่องต่อไปเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวพี่นิกสรุปให้อีกทีนะครับ ว่าเราได้อะไรกันบ้าง อันนี้เป็นกล่องที่สองแล้วนะครับ แกะกันเลย กล่องละห้าบาทเนอะอู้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 ได้อะไรอีก นี่ข้อความช็อคแพรบอ่า ได้อะไรบ้างมาดูพร้อมกัน กล่องที่สองนี่ เคโรมัสึอ่าฮะน่ารักน่ารักน่ารัก นี่ครับ เฮ้ย ตัวเนี้ย ตอนที่พี่นิกเห็นโซกาเลโอของภาค Sun and Moon นึกถึงตัวนี้มากเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสิงโตที่เป็นเพศผู้กับเพศเมียด้วยนะครับ เวลาพัฒนาร่างก็จะแตกต่างกันใช่ไหม ใครรู้ชื่อก็พิมพ์มาบอกได้เลยนะครับ เพราะว่าในการ์ดพลังที่เราเห็นอยู่เนี้ยมันเป็นชื่อภาษาอังกฤษ แต่ส่วนใหญ่ที่เราดูอนิเมะนะครับ อนิเมะหรือว่าแอนิเมชันเนี่ย ก็จะเป็นชื่อแบบภาษาญี่ปุ่นนะครับ นี่ ตัวนี้มาจากภาคอะไรเอ่ย เป็นโปเกมอนในตำนานใช่ไหมนี่ครับ คู่กันเลยนี่นี่นี่ เห็นแล้วนึกถึงโปเกมอนภาคแรกๆที่มีแบบอย่าง gen สองมันก็จะมีซุยซุยคุงไลโคเอนเต้ใช่ไหมเนี่ยก็จะเป็นพวกนี้ครับ เป็นแก๊งๆที่เป็นแบบนี้ ใครรู้ชื่อก็สามารถพิมพ์บอกได้เลยนะครับ สวัสดีทั้ง สามสิบห้า คนด้วยใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้พี่นิดนึงนะครับ กล่องที่สามกันแล้วนะครับ มาดูกันต่อเลย กระดาษค่อนข้างหนามากเลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยได้ตัวนี้ด้วยเชื่อว่าหลายคนน่าจะชอบ เป็นโปเกมอนในตำนานอีกแล้วนะครับ อันนี้บอกว่าอะไร อารมณ์เสีย มีอะไรก็เมนไว้เลยนะครับ เดี๋ยวคุยทีเดียวช่วงท้ายนะครับ จะได้ไม่รบกวนเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ย้อนหลังด้วยนะครับ นี่ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรฮูป้านั่นเองอื้อหือสวยอะอือนี่ตัวอะไรตัวอะไรตัวนี้ เหมือนแบบทุกกล่องเปิดมาจะต้องมีโปเกมอนในตำนานด้วยนะครับ นี่กลับหัวอยู่ เย่เย่นะครับ น้องลอฟสวัสดี อย่าลืมครับพิมพ์ชื่อเล่นตัวเองด้วยพี่นี้จะได้อ่านได้นะครับ นี่ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นี่ สรุปกล่องที่สามเราได้สี่ใบนี้นะครับ ปลื้มสุดก็ฮูป้านี่แหละ มีน้องถามมาว่าหนาไหมหนานะครับ ดูดิ ค่อนข้างหนาเลยมันเป็นกระดาษอัดนะครับ ก็พิมพ์ออกมาโอเคอยู่นะ นี่ ให้ดูชัดๆ อ่ะ ไปที่กล่องที่สี่ต่อเลย นี่ครับ กำลังรีวิวนะครับ การ์ดพลังโปเกมอนนะครับ ไม่เห็นมีพลังบอกเลยฮะ อ๋อมีมีด้านล่างเนอะมีพลังบอก นี่ได้บัตรลุ้นโชค เขียนว่าได้ห้าบาทด้วยนะครับ ช่างมันครับ เราสนใจที่ตัวการ์ดตัวนี้มากกว่า อ่า มีตัวโปรดของใครหลายคนอีกแล้ว พี่นิกเห็นนะครับ มีน้องๆหลายคนเม้นถึงหลายคน สวัสดีน้องเบส สวัสดีครับ น้องบอลนี่นี่ตัวนี้ตัวอะไรชื่ออะไร ปึ๊บ ผมขอเหรอตัวซ้ำ นี่ครับ นอยแบท ตัวนี้ พอพัฒนาร่างเราก็เก่งมากนะฮะ ฟึบ นี่ น้องวุย หนึ่งในแก๊งน้องวุยนะครับ ชื่ออะไรเนี่ย ตัวนี้สาวๆชอบมาก สาวๆที่เม้นโปเกมอน สวัสดีน้องขุนพลด้วยนะครับ อ่า น้องขุนพลเข้ามาทักทายกันนะครับ สวัสดีด้วยนะครับ อ่ะอ่ะอ่า นิมเฟีย นี่ครับ ได้ซ้ำด้วย นี่ น่ารักมากๆ นี่ครับ มีพลังบอกด้านล่างด้วยนะครับ เอช พี สองพัน อย่างนินเฟียนะครับ เอช พี สองพัน แล้วก็ Special Power ใช่ไหม เอช พี นอกจาก <laughs> Special Power ใช่ไหมเนี่ย อ่า สามพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ ด้านบนก็เหมือนจะมีหมายเลขกำกับไว้ ซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้บ่งบอกถึงจำนวนโปเกมอนอะไรก็ได้นะครับ นี่เห็นไหม มีหมายเลขบอกด้วยนี่ อ่า ต่อไปกล่องที่ห้าแล้ว โห อะไรมันจะรวดเร็วขนาดนี้นะครับ ตึงตึงตึง สวัสดีทั้ง สี่สิบสาม คนด้วย โอ้ย อ่านข้อความน้องหุ่นพลไม่ทันนะฮะ เมื่อกี้บอกว่าอะไรเอ่ย สวัสดีทั้ง สามสิบเก้า คน ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้นิดนึงนะครับ อ่ะ กล่องที่ห้านะครับ ลุยกันต่อเลย <laughs> หมดอารมณ์ ดูข้อความที่เขาให้มาสิครับ เราจะได้ตัวอะไรกันต่อนะครับ มาดู อืส น้องเห็ด ชื่ออะไร ชื่อภาษาญี่ปุ่นอะไร ใครรู้บ้าง พิมพ์บอกหน่อย นี่ครับ นกก็มา ขอบคุณครับที่รักกัน <laughs> สวัสดี สวัสดีครับ ใครทีมทุเรียน เฮ้ย ทุเรียนเขาเปิดหน้าไปแล้วนะครับ เฮ้ย อ่า มีแก๊งนกด้วยนะครับ ได้ซ้ำด้วยอ่ะ ไหนใครอยากได้ตัวซ้ำบ้างยกมือขึ้น อ่า ให้ดูกัน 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 นี่ครับ กล่องที่ห้า ได้ตัวซ้ำนะครับ โอเค และกล่องสุดท้าย กล่องที่หกนะครับ เดี๋ยวดูข้อความก่อน มันชอบมีข้อความแถมมาใช่ไหม no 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 อ่ากล่องสุดท้ายได้อะไร นี่อีกแล้ว แคโคงะ ตัวอะไร นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ ซ้ำอีกแล้วครับ มีซ้ำทุกกล่องเลยอ่ะ ตัวนี้ก็ซ้ำ นี่ครับ ก็ ไอ้เจ้าการ์ดพลังนะครับ เราก็ได้มาเต็มมือเลยครับ กล่องละเฉลี่ยแล้วก็คือกล่องละสี่ กล่องละสี่อันนะครับ นี่ สวยมากๆเลย ใครอยากดูบ้างว่าทั้งหมดได้อะไรนะครับ เดี๋ยวพี่เปิดให้ดู ปึ๊บ ปึ๊บ ตึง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  ปรับมุมนิดนึง ใครเข้ามาแล้วก็ยังพูดคุยทักทายกันได้นะครับ อ่า มามา มาดูกันว่าพี่นิกได้ตัวอะไรบ้าง เห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยวพี่นิกอ่านเมนต์ไปด้วยนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับ น้องโฟบอกทันไหมทันนะครับ พี่นิกแกะไปแล้วนะ จากกล่องนี้ไปดูย้อนหลังได้นะครับ หลังคลิปนี้จบ แกะออกมาได้การพลังพวกนี้ครับ มีซ้ำหลายใบเลยทีเดียวนี่ เห็นไหมเห็นไหม โอเค ชอบตัวไหนที่สุดในแก๊งที่มินิกเปิดได้ก็เม้นมาบอกได้นะครับ น้องณัฐวุฒิบอกว่าอะไรนะ อ่านไม่ทัน กล่องละห้าบาทนะครับ ตามหน้าโรงเรียนน่าจะมีขายนะ พี่ว่า ทำเยอะมาก ลักษณะมันก็เป็นเหมือนการ์ด การ์ดพลังอะครับ อืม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 พี่จะรีวิวอีกไหมนะครับ เมื่อเย็นมีคลิปลงไปแล้วนะครับ เป็นขนมแจ็ค แถมการ์ดเหมือนกัน การ์ดฮีโร่นะครับ ลองไปดูได้เนอะ จบคลิปนี้แล้วก็ไปดูคลิปที่อยู่ใน channel ได้นะครับ เลือกที่ playlist ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเลือกคลิปล่าสุดก็ได้ ก็ลองไปจิ้มดูกันครับ เมื่อเย็นมีลงคลิปไปเนอะสวัสดีน้องเจมส์ซ่าซ่าทีวีครับ ทักกันได้เลยนะ ใครที่เพิ่งเข้ามาก็ยังคุยกันได้อยู่ นี่เอามาจริงๆตัวซ้ำเราเอามาเล่นเกมจับคู่ก็ได้นะเนี่ย <laughs> เป็นแบบว่าเกมจับคู่ไพ่อะไรเงี้ย ดีไหม นี่ครับ ก็เฉลี่ยแล้วมันก็จะได้กล่องละ สี่ใบ หกกล่องก็จะได้ยี่สิบสี่ใบ ตัวไหนที่เด่นๆบ้างนะครับ ก็จะเป็น เคโรมัสึนี่ เคโรมัสึของเราเด่น แล้วก็จะมีฮูป้า ฮูป้าก็เด่น ถือว่าเป็นตัวท็อปที่น้องๆพูดถึงเยอะอย่างนินเฟียนะครับ ส่วนโปเกมอนอื่นๆที่ประปรายที่เราเห็นในการ์ตูนบ้างในเกมบ้างนะครับ ก็จะมีให้เราได้เห็นกันบ่อยๆ ว่ายังไงน้องเลสทีวีเกมเมอร์นะครับ เรียกพี่นิกมาคือยังไงเอ่ย ทันไหมน้องอะไรเนี่ย น้องกวางซ่านะครับ ทันยังคุยกับพี่นิกได้อยู่ น้องนายเพิ่งมานะครับ สวัสดีครับ อืมอืมอืม พี่นิกชอบโปเกมอนร่างเมกาตัวไหน เมกาชอบเมกาลิซาดอนครับ Basic back to basic มากเลยอ่ะ คือด้วยความที่ตอนที่โปเกมอน XY เปิดตัวใช่ไหมครับ มันก็จะมี อ่าอนิเมะ มีอนิเมะที่มันเปิดตัวก่อนที่เป็นเลสนะครับ เขาก็แบบมีการโชว์เป็นร่างแบบ อ่า ลิซาดอนใช่ไหมลิซาดอนแบบอืมเมกาอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นร่าง X อ่ะ พี่นิกชอบเมการ่าง X มากที่สุด อุ้ยโทษครับ มิวทูก็มีนะ เออ มิวทู เอ็กซ์ วาย ก็เท่ เรียกชื่อเนยหน่อย สวัสดีครับ น้องเนยจากช่องเนยเลิฟนะครับ แล้วเคโรมัสึไม่เห็นบ่อยเหรอ เคโรมัสึก็เห็นบ่อยไงในภาค XY นี่ก็เป็นตัวเอกของซาโตชิเลยใช่ไหม มาไม่ทันตอนแกะน้องนายไม่เป็นไรดูคลิปย้อนหลังเอาสิคัตเตอร์สวัสดีครับ อันนี้คัตเตอร์นี่คือชื่อหรือว่าจะเอาคัตเตอร์มาฟันพี่ <laughs> โอเค น้องเลสเกมเมอร์ทีวีนะครับ น้องเลสทีวีเกมเมอร์ใช่ไหม น้องคัตเตอร์สวัสดีครับ ชื่อน่ารักน่ารักกันทั้งนั้นเลยอ่ะ พี่ชอบลูเกียนะครับ ถามมาเยอะมากเลยชอบตัวไหนกันบ้าง สวัสดีน้องปื้มครับ สวัสดีน้องเบา สวัสดีน้องแมนครับ อ่าก็เห็นกันไปแล้วนะครับสำหรับในส่วนของ อ่าการ์ดพลังโปเกมอนนะครับ ที่มาจากกล่องนี้เนอะ ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนนี้มีใครดูเราอยู่บ้างเนี่ย สวัสดีทั้ง ยี่สิบเก้า คนด้วย อ่า ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์นิดนึงนะครับ ทีนี้หลักๆก็จะมีประมาณนี้แหละฮะ ที่วันนี้พี่นิกเอามาให้ดูกันก็มีหกกล่อง เนอะ ใครที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปย้อนหลังนะครับ ก็สามารถดูจบได้ถึงตอนนี้ได้เลยนะครับ ฝาก อ่า คอมเมนต์พูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะครับ ใครที่อยากพูดคุยกันก็ดูรอบที่เป็นรีรันก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนใครที่ยังอยากคุยกันต่อนะครับ ก็คุยกันต่อได้เลยครับ เป็นช่วงเวลาพิเศษสำหรับน้องๆที่อยู่ในห้องแชทนะครับ คุยกันต่ออีกแป๊บหนึ่งแล้วกันเนอะ น้องบอสคิง อ๋อ ว่าไง ให้ดูกันยาวๆเลยนะครับ เต็มที่เลยอยากจะดูในส่วนของการ์ดก็ดูไป โปเกมอน XY สวัสดีครับ น้องคมกริต พี่ครับ พี่แกะมาพี่ชอบตัวไหนมากที่สุด เออเออเออชอบตัวไหนดี ชอบอันนี้ละกันฮูป้า ชอบ The Movie ด้วยนะครับ The Movie ก็ อืม เป็นภาคที่แบบว่ามีอะไร มีเยอะอ่ะ มีโปเกมอนในตำนานโผล่มาจาก gen เก่าๆเยอะนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการคิดถึง เป็นการคืนบ้านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีน้องก้องลืมบอก ลืมบอกคืออะไร สวัสดีพี่ชื่อ พี่ผมชื่อคิม สวัสดีครับน้องคิม พี่นิกมีโมเดลโปเกมอนไหมครับ โมเดลโปเกมอนแบบไหนอะที่เป็น figure ป่ะ ถ้ามอนโคเร มอนโคเรอะไรพวกเนี้ย ก็เคยซื้อไม่กี่ตัวนะครับ ตัวเล็กๆ แต่ว่าถ้าเป็นสวมนิ้วอะมีอยู่ เดี๋ยวให้ดูสวมนิ้ว อ่า ตัวไหนดีวะ ตัวนี้ตัวนี้ นี่เป็นโปเกมอนสวมนิ้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวไว้มารีวิวให้ดูตัวนี้พี่นิกเก็บเฉพาะที่เป็นโปเกมอนในตำนานกับโปเกมอน starter นะครับ นี่ นี่ถือว่าเป็นช่วงเวลาพิเศษ ที่เราจะได้ดูเพิ่มนะครับ พอดีมันอยู่ใกล้มือนะครับ ก็เลยคว้ามาได้นี่นี่นี่น่ารักไหม นี่ก็เป็นโปเกมอน starter ของ gen ต่างๆนะครับ พ่อมาคืออะไร <laughs> ฮัลโหล ฮัลโหล พี่ชอบรายการไหนมากที่สุด รายการอะไรอะฮะ ชอบรายการอะไรครับ รายการทีวีป่ะ หรืออะไร บอกกันได้ เล่นพิกเซลเหรอ อ๋อ เออ เกมนี้ก็กำลังฮิตเนอะ ขอบคุณมากเลยที่แวะมาดู สวัสดีครับน้องอะตอม ทันทัน แต่พี่จะไปแล้วนะ บอกเลย ร้องเพลงนานๆ ค่ะ เพลงโปเกมอน เพลงนานๆ คืออะไรน้องเนย ซื้ออะไรมาจากไหนครับ เอ่อ ทันไหม บอกว่าทัน สวัสดีน้องแมน น้องแมนป้าเมื่อกี้ที่บอกอยากดูไลฟ์นะครับ คือจริงๆวันนี้กะไม่ไลฟ์ด้วย แต่ว่าลงคลิปขนม รีวิวขนมแจ็คไป ก็มีน้องๆอยากดูไลฟ์ก็มาเจอกันเนาะ เออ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  ถ้าพี่ทำให้โปเกมอนตัวหนึ่งมีชีวิตได้ พี่จะทำให้ตัวไหนมีชีวิต อืม เป็นคำถามที่ดี ตัวไหนดีวะ ฮิโตคังเงะดีกว่า ฮิโตคังเงะนี่คือง่ายสุดแล้ว เป็นจิ้งเหลนและหางมีไฟนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วโปเกมอนที่มีอยู่ในโลกจริงๆเนี่ย มันก็เป็น based on นะครับ สวัสดีนะครับ ลุงรีวิวของเล่นนะครับ ช่อง Kids Toy Story อ่ะ ใครยังไม่เคยเข้าไปดูนะครับ เข้าไปดูกันได้นะครับ ช่องลุงรีวิวของเล่นก็จะมีของเล่นให้ดูเยอะมากๆเลยนะครับ อืม แวะเข้าไปดูได้นะครับ สวัสดีน้องกายครับ โปเกมอนสวมนิ้วได้มาจากไหนพี่นิก ได้มาจาก อ่า มันก็จะเป็นเหมือนร้านที่ตู้อะ showcase นะครับ มันก็จะมีร้านก็ อ่า อารมณ์ก็เหมือนประมาณว่าขายของสะสมของคนที่ไม่เล่นแล้ว หรือว่าเป็นของมือสองนะครับ อืม พี่ก็ไปสอยมาหลายตัวเลยครับ เป็นร้าน showcase ที่สะพานเหล็กก็มี ตอนนี้เห็นฝั่งศรีนครินทร์ก็มีด้วยนะครับ อืมอืมอืมพี่เหลือกาชาปองไหมครับ เหลือนะน้องนาย เรายังไม่ได้แกะอีกประมาณสามฟองนะครับ เราเป็นวัยรุ่นเราต้องแกะไข่วันละฟองดิ วันนี้เราไม่แกะ พี่ cast เกมไหนครับ น้องปื้มไม่ได้ cast เลย Do you know Ark Jet Ninja นะครับ อ่า ช่องอะไรเนี่ย Guardian จี เอส คือพิมพ์ภาษาไทยก็ได้นะ พี่นิกอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเว้ย <laughs> น้องเนยบอกว่าเพลงนานๆที่ร้องว่าจับมือกันไปนานๆอ่ะ เฮ้ยร้องไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวขอไปฟังก่อนนะของใครเนี่ย น้องอะไรมานูเพย์บอย พี่ไม่อ่าน อ่านอยู่ ไม่แกะแล้วครับ พี่นิกผมมีโปเกมอนร้อยเจ็ดตัวเยี่ยมมากเลย เฮ้ยมีเสียงน้องเหมียวโผล่มาด้วย นักเรียนกินไข่วันละฟอง ไข่วันละฟองเออ อย่าสิ เพลงโคตรติดหูเลยอะเนาะ พี่ ที ดี เอส กี่บาท โอ้มันมีหลายราคาเลยอะ พี่ไม่อ่านผมเลยเนี่ย น้องแมน อ่านน้องแมนหรือน้องแมน น้องน้องแมนสิอ่านอยู่ พี่ไม่สนใจผมเลย น้องชานม พี่ชอบแซดบิงป่ะ หรืออะไรเนี่ย พิมพ์ชื่อผิดหรือเปล่า มีตำนานสองตัว พี่ชอบร่างเมกาตัวไหนตอบไปแล้วครับ ลิซาดอน X นะครับ น้องฟุกแวนการ์ด สวัสดีครับ เอาละดูกันไปเพลินๆแล้วนะครับไอตัวนี้อ่ะด้านหลัง ด้านหลังการ์ดมีอะไรอ่ะให้ดูบ้าง มันก็จะเขียนคำว่าโปเกมอนโกอ่ะ ซึ่งเฉยๆมาก นี่ให้ดูหน้ากล่องอีกทีหนึ่ง พี่คมกฤษ สวัสดีครับ สวัสดี เสียงเพลงอะไรอ่ะพี่นิก เสียงเกมไง เสียงเกมเพลงโปเกมอน XY นะครับ ไป search ฟังกันได้ใน YouTube มี มันจะได้ไม่เงียบไง พี่ไม่สนใจผมเลย อ้าว เรียกร้องความสนใจกันใหญ่เลยทีนี้ กดติดตามผู้แวนการ์ดใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ พี่นิกแกะรีวิวไปแล้วนะครับ การ์ดพลังโปเกมอนนะครับ แนะนำว่าไปดูย้อนหลังได้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่จะคุยกับน้องๆที่อยู่ในห้องสด ใครที่เพิ่งเข้ามาดูแล้วอยากคุยกับพี่นิกก็พิมพ์ข้อความที่อยากคุยเลยตามด้วยอ่าชื่อเล่นของตัวเองนะครับ จะได้เรียกถูกเนาะ ตอนนี้เราไลฟ์มากี่นาทีแล้วเนี่ย ยี่สิบเอ็ด นาทีแล้วนะครับ สวัสดีทั้ง สามสิบสอง คนด้วยนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ถ้าเข้ามาแล้ว อ๋อ กว่าจะพิมพ์ถูกรีวิว Mask Rider แซดบิงนะครับ น่ารักสิ ไปดูได้เขา cast Minecraft นะครับ สนุกก็มีเกมอื่นไว้เนอะ ผมมีโปเกมอนร้อยเก้าสิบบาทคืออะไรอ่ะ เปิดเพลงนานๆหน่อยพิมพ์ไปว่านานๆว้ายไม่เปิด เดี๋ยวไว้เอามาเดี๋ยวไปฝึกร้องแล้วมาร้องให้ฟังดีไหมน้องเนย แวนการ์ดพี่ชอบไหมครับ เคยเคยดูเคยศึกษาอยู่บ้างนะครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะไม่ใช่ทางของเรา พี่นะครับ พี่เคยเล่น pokemon go ไหมครับ เคยเล่นดี ฟุก อ๋อ น้องฟุกแวนการ์ดราคาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่คืออันไหน ไอตัวเนี้ยเหรอ ไอเนี้ยกล่องละห้าบาทนะครับ พี่รู้จักโปเกมอน Shining ไหม Shining คือนึกก่อนนะ Shiny Shiny หรือเปล่า โปเกมอน Shiny คือโปเกมอนที่มีสีประหลาดไปจากมือเหมือนเป็นโปเกมอนที่เราโชคดีนะครับ ถ้าในเกมเขาจะเรียกว่าเป็นโปเกมอนที่แบบว่าโปเกมอน Shiny แบบ อารมณ์แบบว่าปิกาจูสีม่วงอะไรเงี้ยที่มันเป็นสีแปลกๆนะครับ ก็เป็นโปเกมอนหายาก ซึ่งในเกมเราถ้าเราไม่รู้เราเผลอๆเราก็กดตีตายครับ พี่นิกชอบโปเกมอนฟรีตัวไหนมากเหรอครับ โปเกมอน Fairy อ๋อ Fairy เหรอ Fairy ก็ต้องนินเฟียสิ พี่มีแว่น วี อาร์ ไหม แว่น วี อาร์ ไม่มี แต่เคยเล่นเป็นแบบเอามือถือใส่เข้าไปอ่ะ รู้สึกว่าเวียนหัวดีเนาะ น้องกวางซีดบอกไม่สนใจผมเลยบอกให้พิมพ์ชื่อนะครับ น้องเอ็ม น้องเอ็ม อยากคุยแล้วน้องเอ็มพิมพ์มาเลยครับ พี่นิกผมอยากได้โปเกมอน Sun and Moon เดี๋ยวเหอะ โปเกมอน Sun and Moon จะฉายแล้วนี่ใช่ไหม ในช่อง True อะครับ ไปติดตามกันได้ Buddy Fight ครับ อืมอืมอืมไอนี่คืออะไรน้องเลดเกมเมอร์ โอเคล่ะสำหรับวันนี้เนาะเราก็พูดคุยกันนะครับ ทักทายกันวันศุกร์แบบนี้ ขอบคุณทั้ง สามสิบแปด คนที่กำลังดูพี่นิกอยู่ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่แวะเข้ามาดูกันวันนี้รีวิวไปแล้วเนาะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพรุ่งนี้วันเสาร์นะแหมบางคน bye bye มาแล้วอ่ะใครบอกว่ายังยังไม่ไปซะหน่อย ก็ขอบคุณไว้ก่อน <laughs> ก็นั่นแหละพรุ่งนี้วันเสาร์น่าจะได้ดูคลิปอื่นๆด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ใครที่มีเพื่อนๆที่ชอบโปเกมอนเหมือนกัน หรือว่าเฮ้ยรีวิวขนมตัวเนี้ยแกน่าซื้อนะ ก็ลองส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนดูได้นะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ติดตามกันเนอะ ส่วนไอตัวซ้ำๆพวกนี้เดี๋ยวขอรวมไว้ทีเดียว แล้วก็ คือแฟนเพจก็ไม่ค่อยได้เข้าไปอัพนะครับ ก็เข้าไปทักทายกันได้นะครับ เผื่อว่าถ้าใครจะย้ายฐานเข้าไป ติดตามที่แฟนเพจเพิ่มด้วยก็อาจจะไป เล่นสนุกอะไรที่นั่นนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปใหม่พรุ่งนี้น่าจะเป็นช่วงบ่ายนะครับ ยังไงก็ กดกระดิ่งไว้เลยใครที่ยังไม่เคยกดกระดิ่งนะครับ ข้างๆปุ่ม Subscribe ข้างๆชื่อช่องมีกระดิ่ง กดให้มันเป็นสีเทาเลยครับ มันจะเตือนทุกครั้งที่พี่นิกไลฟ์หรือว่าลงคลิปใหม่ กดปุ๊บก็เจอปั๊บเลย เราไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะขี้เกียจสลับกล้องแล้วอะเนอะไว้ค่อยเห็นหน้ากันวันอื่นแล้วกัน วันนี้เห็นกันแล้วตอนต้น bye bye นะครับ ขอบคุณมากๆเลย bye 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 ไหนพิมพ์ bye bye กันหน่อยเร็ว ไปแล้วนะ bye bye ไม่สนใจผมเลยอะไรเดี๋ยวไปแล้ว ไว้เจอกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีครับน้องอะตอม bye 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 น้องนาย สวัสดีครับ คนไหนจำชื่อได้นะ เพราะว่าพิมพ์ชื่อเล่นมาบ่อยนั่นเองนะครับ น้องแบงค์ bye bye ครับ bye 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 น้องอะตอม bye bye อ้าวไปแล้วนะ ไปจริง ๆ แล้ว ไว้เจอกันนะ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ วันนี้ เย้